ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม ขอเชิญชวนท่านชายรวมบวชในโครงการอุปสมบทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม ขอเชิญชวนท่านชายรวมบวชในโครงการอุปสมบทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บวชทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หรือติดต่อที่ธุดงคสถานนครธรรม